สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญรับฟังกันได้เลยครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่อง ประวัติหลวงปู่พิมพาธรรมวโร วัดหนองตางู อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ หลวงปู่พิมพา เดิมชื่อพิมพา นามสกุล สาลิกิจ เป็นบุตร นายสิงห์ นางแถม สาลิกิจ เกิดวันพฤหัสบดีที่ 22 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2452 ตรงกับขึ้น 9 ค่ำ เดือน 8 ปีละกา มีพี่น้องท้องเดียวกันทั้งหมด 10 คน หลวงปู่พิมพาเป็นคนที่ 7 ถือกำเนิดที่บ้านท่ามะกรูด ตำบลวังเมือง อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี ต่อมาได้ย้ายตามบิดามารดามาอยู่ที่บ้านวังกระชอน ตำบลหูกวาง อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ เมื่ออายุได้ 7 ขวบ ได้ศึกษาเล่าเรียนที่โรงเรียนบ้านวังกระชอน ตำบลหูกวาง อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ ช่วงนั้นครอบครัวมีฐานะยากจนมาก มีอาชีพทำไร่ทำนาต้องช่วยเหลือตนเอง จนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ต้องออกมาช่วยครอบครัวทำไร่ทำนา หลวงปู่พิมพาท่านได้อุปสมบทเป็นภิกษุ อายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ ได้อุปสมบททดแทนคุณบิดามารดา ณ วัดเขาดินใต้ อำเภอบรรพตพิสัย ในขณะนั้นเป็นอำเภอบรรพต ปัจจุบันเป็นอำเภอเก้าเลี้ยว จังหวัดนครสวรรค์ เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2472 เวลา 7 นาฬิกา โดยมีหลวงพ่อเฮงเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงปู่ได้ตั้งปณิธานไว้ว่า เมื่อบวชแล้ว ถ้าศีรษะไม่ล้านถึงท้ายทอยจะไม่ยอมลาสิกขาบท พรรษาแรกท่านได้จำพรรษาที่วัดวังกระชอน และเกิดป่วยอย่างหนัก แทบเอาชีวิตไม่รอด จนพ่อแม่ญาติพี่น้องขอร้องให้ท่านลาสิกขาบทออกมารักษาตัว แต่ท่านไม่ยอม ท่านว่าถ้าตายก็ยอมตายในผ้าเหลือง หลวงปู่พิมพาเป็นคนสนใจตั้งใจเรียนตั้งแต่เด็ก อายุประมาณ 17 ปี ได้เรียนวิชาอาคมต่างๆ จากอาจารย์ที่เป็นฆราวาสคือ อาจารย์สา และอาจารย์โสภา คนเฒ่าคนแก่บ้านวังกระชอน และยังเรียนเรื่องสมุนไพรใบยาแผนโบราณรักษาผู้ป่วย และท่านยังได้เรียนวิชาอาคมกับพระเกจิอาจารย์อีกหลายท่านดังนี้ หลวงพ่อเฮงวัดเขาดินใต้ ซึ่งเป็นอุปัชฌาย์ด้วย หลวงพ่อเฮงเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เชี่ยวชาญเรื่องคาถาอาคมและเป็นต้นตำรับวัตถุมงคลงาแกะสลักที่เลื่องชื่อ รัชกาลที่ 5 เคยแวะสนทนาธรรมกับท่านที่วัด และนิมนต์ร่วมงานราชพิธีหลายครั้ง และแต่งตั้งเป็นพระชั้นครูพิเศษและพระอุปัชฌาย์ทั่วประเทศ หลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดน อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ มีชื่อเสียงทางด้านอยู่ยงคงกระพันชาตรี หลวงพ่อเคลือบวัดหนองกระดี่ อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี วาจาสิทธิ์ เสกเหล้าจืด ปัจจุบันยังมีผู้บนบานศาลกล่าวท่านด้วยสุราขาวกับมะขามเปียกได้ดั่งใจ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ อำเภอตาคี จังหวัดนครสวรรค์ เกจิชื่อดังของนครสวรรค์ หลวงปู่พิมพาได้ศึกษาการลงกระตุด มีดหมอ รวมทั้งเวทมนต์ต่างๆ ถึง 5 พรรษา ศิษย์ร่วมรุ่นที่รู้จักกันดีคือ หลวงพ่อกวย วัดโกสิทาราม จังหวัดชัยนาท ดังประวัติของหลวงพ่อกวยที่กล่าวถึงหลวงปู่พิมพาไว้ หลวงพ่อยี วัดดงตาก้อนทอง อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลก เกจิชื่อดังเมืองพิษณุโลก วิชาอาคมขลัง และอิทธิฤทธิ์มากอีกองค์หนึ่ง เสกข้าวสารให้เป็นทอง พันเอกปิ่นมุทุกัน อธิบดีกรมศาสนาสมัยนั้น กับนายสัญญา ธรรมศักดิ์ นายกพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยสมัยนั้น ได้เดินทางไปพิสูจน์ถึงวัดเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน พ.ศ. 2508 และยอมรับว่าท่านมีจริง ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน ปี 2515 อายุ 106 ปี หลวงพ่อกบวัดเขาสาริกา จังหวัดลพบุรี หลวงพ่อดีวัดหัวถนนใต้ อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ ศิษย์ร่วมรุ่นของท่านคือ หลวงพ่อฮวดวัดหัวถนนใต้ หลังจากนั้นหลวงปู่ได้เดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อศึกษาธรรมและวิปัสสนากรรมฐาน ที่วัดมหาธาตุและวัดระฆังในสมัยหลวงปู่นาค และได้เดินทางธุดงค์ไปหลายแห่งทั่วประเทศเลยไปถึงประเทศลาวและประเทศจีน ด้านการพัฒนา หลวงปู่พิมพาจำพรรษาวัดแรกคือวัดวังกระชอน อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ ต่อมาจำพรรษาที่วัดชัยเคือง อำเภอขาณุ จังหวัดกำแพงเพชร นายสุข บุญสวัสดิ์ ชาวบ้านหนองตะงูเลื่อมใสจึงนิมนต์ ให้มาโปรดชาวบ้านหนองตะงู ท่านจึงมาสร้างวัดหนองตะงูประมาณปี 2480 และได้พัฒนาทางด้านการศึกษาและศาสนาช่วยเหลือชาวบ้านในด้านต่างๆมากมาย เช่น สร้างโรงเรียน สร้างแหล่งน้ำ ได้สร้างก่อวัดและช่วยหาทุนรักษาเพื่อเผยแผ่พุทธศาสนาให้กับโยมที่ห่างไกล ไปได้หลายสิบวัด ทั้งในและนอกจังหวัด เลยไปถึงประเทศลาว ท่านเคยนำคณะผ้าป่าและพระประธานขึ้นเรือไปถวายที่วัดฝั่งลาว จำนวน100กว่าองค์ สมเด็จพระสังฆราชของประเทศลาว ยังมาให้การต้อนรับ การก่อสร้างวัด และบำรุงพระศาสนานี้ ท่านคงเจริญรอยตามหลวงพ่อเดิม ด้านวัตถุมงคล หลวงปู่พิมพาได้สร้างไว้หลายรุ่น ล้วนแต่มีประสบการณ์ทั้งสิ้น รุ่นแรกท่านได้สร้างที่วัดระฆัง เป็นพระสมเด็จปิดทอง โดยนำผงเก่าสมเด็จวัดระฆังผสมด้วย ประมาณปีพ.ศ. 2491 แล้วนำมาที่วัดหนองตะงูประมาณ3กล่องกระดาษใหญ่ บางส่วนท่านบอกท่านฝังไว้ที่วัดระฆัง แต่ภายหลังให้ลูกศิษย์ไปดู ปรากฏว่าเทคอนกรีตทับหมดแล้ว อีกรุ่นเป็นสมเด็จสนิมบาทกุโบสถ์เก่า มีอยู่ประมาณ3บาทพระ และยังนำผงสมเด็จวัดระฆัง มาใช้ผสมทำพระของท่านอีกหลายรุ่น รุ่นแรกที่จัดสร้างที่วัดหนองตะงู เป็นรูปขาวดำอัดกระจก ปีพ.ศ. 2503 เหรียญรุ่นแรกเป็นเหรียญเสมา ปี 2506 จัดทำมาไม่มาก รูปหล่อรุ่นแรกปี 2520 สมเด็จหลังเงารุ่นแรกปี 2534 ที่ใช้ผงวัดระฆังผสมด้วยเกศาของท่าน ตะกรุดมีดหมอท่านเคยเล่าให้ฟังว่าเรียนวิชากระตุดและมีดหมอมาจากหลวงพ่อเดิมและหลวงพ่อพวง สิงห์งาแกะจากหลวงพ่อเฮงและหลวงพ่อเดิม เสือจากหลวงพ่อเฮงและหลวงพ่อยี ท่านเคยเล่าให้ฟังว่าปลุกเสกแล้วโยนไปตามกอหญ้า เอาหมูหรือเนื้อเกี่ยวกับเบ็ดหย่อนไป ถ้าเสือตัวไหนติดมาด้วยจึงจะใช้ได้ ถ้ายังไม่ติดก็ปลุกเสกจนติด คนแก่เล่าให้ฟังว่าท่านยังเคยเสกปลัดขิกวิ่งแข่ง กับพระอาจารย์สุพจน์วัดศรีทรงธรรม วัตถุมงคลของท่านสร้างน้อย ส่วนใหญ่ลูกศิษย์จะเก็บไม่ค่อยนำออกมา เช่น รูปหล่อรุ่นแรก สร้างแค่ 2,520 องค์ วัตถุมงคลหลวงปู่พิมพา เคยมีประสบการณ์มีทั้งแคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพัน เมตตามหานิยม ลูกศิษย์ที่ท่านรู้จักกันดีหลายในวงการ นักการเมือง เช่น ท่านวราเทพรัตนากร อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการคลัง พลเอกประมาณ อดิเรกสาร สมัยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เคยนำฮอมาลงกราบนมัสการที่วัด และท่านสวัสดิ์คำประกอบ บุญชูโรจนเสถียร ดารานักร้อง ยอดรักสลักใจ สีหนุ่มเชิญยิ้ม ดอนสอนระเบียบ ยังเคยมาบวชกับท่านและจำพรรษาที่วัดหนองตะงู กรุงศรีวิไล สรพงษ์ชาตรี เอ็ดดี้ผีน่ารัก โก๊ะตี๋อารามบอย สุรชัยสมบัติเจริญ และนกน้อยอุไรพร วงเสียงอีสานเป็นต้น หลวงปู่พิมพามรณภาพเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม พ.ศ. 2541 อายุได้ 91 ปี ร่างของท่านยังบรรจุอยู่ในโลงแก้ว สรีระไม่เน่าเปื่อยที่วัดหนองตะงู ถ้าท่านใดผ่านมาแถววัดหนองตะงู อย่าลืมแวะมากราบนมัสการท่านได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนอัปเดตคลิปมาใหม่นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ